พี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้มาด้วยหัวจิตหัวใจแล้วก็มาด้วยความรัก เราจะคิดถึงและรักท่านนานตราบนานเท่านานเลยคนดีศรีพลทองครับ
ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นความในใจของท่านนะคะพร้อมกับ คำขอบคุณพวกเราทุกคนจากใจค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน คงจะเอ่ยชื่อ หรือตำแหน่งท่านไม่หมด นะครับ พิธีกรบอกให้ผมพูดความในใจ ทำเป็นต้อมเรนโบว์ไปได้ ถ้าจะพูดความในใจ คืนนี้ก็พูดไม่หมด นะ มีความในใจมากมายที่โพนทอง นะครับก่อนอื่นนี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่มีส่วน ร่วมในการจัด งาน เลี้ยงเกษียณที่ค่ำคืนนี้ไม่ว่าท่านจะ อยู่ใน จุดไหนของการจัดงาน นะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมช่างภาพจิตอาสาที่ทำวิดีทัศน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่จัดใบสีสู่ขวัญ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่น้องข้าราชการ